สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูพี่บิวในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาวิธีการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่สี่กันนะจ๊ะ หน่วยที่สาม การใช้งานอินเทอร์เน็ต การค้นหาข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ต เป็นวิธีที่สะดวกรวดเร็ว และทำให้ได้รับข้อมูลที่หลากหลาย เช่น ข้อความ ภาพ เสียง วิดีโอ พี่ไดกี้บอกว่า ถ้าไม่รู้คำสำคัญที่จะให้ใช้ค้นหาข้อมูล เราก็ไม่สามารถค้นข้อมูลที่ต้องการหรอกนะ การ การค้นหาข้อมูลด้วยคำสำคัญที่ตรงประเด็นและกระชับจะทำให้ได้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วและตรงตามความต้องการ จากตัวอย่าง ก้านต้องการสืบค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับพืช ช่วยบอกก้านว่าจะใช้คำสำคัญแบบไหนได้บ้าง โดยวงกลมคำสำคัญที่กำหนดให้ดังนี้ เขามีข้อความให้ลูกเลือกนะคะ ให้เลือกลูกตอบว่า ข้อนี้ตอบว่า ผักสวนครัว ป่าดงดิบ ผลไม้ประจำฤดู ผลไม้ไทย ดอกไม้ แล้วก็ผักใบเขียว หนึ่ง อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ต หมายถึงเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ที่ควบคุมไปทั่วโลกโดยการเชื่อมโยงคอมพิวเตอร์หลายๆ เครือข่ายเข้าด้วยกันเพื่ออำนวยความสะดวก และให้บริการต่างๆแก่ผู้ใช้งาน บริการอินเทอร์เน็ต หนึ่ง Network ก็คือ World Wide Web เป็นการให้บริการเครือข่ายที่เชื่อมโยงแหล่งข้อมูลข่าวสารที่แสดงผลในรูปแบบของเอกสารที่ผู้ใช้ให้บริการสามารถอ่านข้อมูลเหล่านั้นได้ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ สอง ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ หรืออีเมล เป็นบริการรับส่งจดหมายที่สามารถแนบไฟล์ภาพหรือเอกสารได้ โดยผู้ใช้บริการต้องมีที่อยู่อีเมล address เพื่อที่จะใช้ในการรับและส่งจดหมาย สาม การสนทนาผ่านเครือข่าย เป็นบริการสนทนาออนไลน์โดยใช้เสียงวิดีโอ หรือการพิมพ์ข้อความและยังสามารถรับส่งข้อมูลได้อีกด้วย สี่ ชุมชนออนไลน์ เป็นบริการเครือข่ายทางสังคมที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถติดต่อสื่อสารกับผู้ใช้งานคนอื่นๆ ได้เป็นจำนวนมาก เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นประสบการณ์ หรือรูปภาพต่างๆ ห้า การถ่ายโอนข้อมูล เป็นบริการถ่ายโอนข้อมูลจากเครื่องหนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่ง ซึ่งการโอนข้อมูลจากเครื่องอื่นมายังเครื่องที่เราใช้งานเรียกว่าการดาวน์โหลด และการโอนข้อมูลจากเครื่องเราไปยังอีกเครื่องหนึ่งเรียกว่าการอัปโหลด หนึ่งจุดหนึ่ง การสืบค้นหาข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ต การให้บริการทางอินเทอร์เน็ต นอกเหนือจากการบริการที่ได้กล่าวไปแล้วข้างหน้า ข้างหน้านี้แล้ว ยังมีอีกบริการหนึ่งที่มีประโยชน์อย่างมากสำหรับใช้ในการค้นหาข้อมูล นั่นก็คือบริการ Search Engine Search Engine คือซอฟต์แวร์หรือเว็บไซต์ที่ใช้ในการค้นหาข้อมูล เช่น ข้อความ ภาพ วิดีโอ ซึ่งจะทำการค้นหาข้อมูลโดยคีย์เวิร์ดหรือคำสำคัญที่ผู้ใช้งานกำหนดโดยเว็บ Search Engine ที่เป็นที่นิยมใช้ในการค้นหาข้อมูล เช่น ดับเบิลยู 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 Google ดับเบิลยู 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 Yahoo หรือ ดับเบิลยู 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 Bing การใช้บริการเว็บไซต์ Engine เป็นเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 Google มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง เปิดเบราว์เซอร์สำหรับเข้าใช้บริการเว็บเว็บไซต์ Engine เช่น Internet Explorer Google Chrome Firefox สอง พิมพ์ ดับเบิลยู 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 Google ที่ช่องที่อยู่เว็บ แล้วกด Enter ที่คีย์บอร์ด แล้วจะปรากฏหน้าต่างเว็บ Search Engine ของ Google สาม ใส่คีย์เวิร์ดของข้อมูลที่ต้องการค้นหาในช่องค้นหาแล้วคลิกหาด้วย Google หรือ Enter ที่คีย์บอร์ด จากตัวอย่างจากภาพนะลูก สี่ เว็บไซต์จะแสดงผลลัพธ์จากการค้นหา เหมือนลูกค้นหาคำว่าอินเทอร์เน็ต มันก็จะขึ้นหน้าเว็บไซต์เบื้องต้นมาให้ลูกได้เลือกกันนะจ๊ะ จากภาพผลลัพธ์ที่ได้จากการค้นหาจะเห็นได้ว่าพบข้อมูลจำนวนมาก ซึ่งบางครั้งข้อมูลที่เราค้นหาเจอก็ไม่ได้ตรงกับความต้องการดังนั้น การค้นหาข้อมูลในเว็บ Engine นอกจากการใช้คีย์เวิร์ดที่ถูกต้องตรงประเด็นแล้ว เราควรกำหนดรายละเอียดในการสืบค้น เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ตรงกับความต้องการมากขึ้น การค้นหาข้อมูลโดยใช้ Search Engine ของเว็บไซต์ Google ให้ได้ข้อมูลตรงกับความต้องการมากที่สุด สามารถทำได้หลายวิธีตัวอย่างการใช้ Search Engine ของเว็บไซต์ Google Search Engine ของเว็บไซต์ Google ได้แบ่งประเภทของข้อมูลเพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาได้แก่ ทั้งหมด ค้นรูป วิดีโอ ข่าวสาร แผนที่ และเพิ่มเติม ซึ่งเราสามารถทำการค้นหาข้อมูลแต่ละประเภทได้โดยการกดเลือกที่ประเภทนั้นๆ ตามตัวอย่างที่ขึ้นนะลูก การกำหนดภาษาและช่วงเวลาในการเผยแพร่ข้อมูลสามารถทำได้โดยการกดที่เมนูเครื่องมือ จากนั้นจะปรากฏเมนูภาษา ซึ่งสามารถกำหนดเพื่อการค้นหาข้อมูลตามที่ระบุได้ ตามตัวอย่างนะลูก นอกจากนั้น Search Engine เว็บไซต์ Google สามารถกำหนดประเภทของไฟล์ข้อมูล หรือนามสกุลของไฟล์ข้อมูลที่ต้องการ เพื่อทำการค้นหาได้ เช่น เมื่อต้องการค้นหาไฟล์ข้อมูล ดอท doc ของข้อมูลเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต ก็สามารถพิมพ์ doc ลงในช่องค้นหาพร้อมกดคีย์เวิร์ดไว้เลย เว็บไซต์เว็บ Search Engine ก็สามารถเฉพาะไฟล์ข้อมูล ดอท doc ที่เกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ต ตามตัวอย่างนะจ๊ะ หนึ่งจุดสอง การประเมินความน่าเชื่อถือ ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมีข้อมูลที่เป็นจริงและเป็นเท็จ ดังนั้นก่อนจะนำข้อมูลที่ค้นหาได้จากอินเทอร์เน็ตไปใช้งาน ต้องประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลก่อน โดยพิจารณาองค์ประกอบดังนี้ หนึ่ง ประเภทของเว็บไซต์ การพิจารณาชื่อโดเมนโดเมนว่ามาจากหน่วยงานใด จะทำให้ทราบข้อมูลนั้นๆ มีความน่าเชื่อถือหรือไม่ โดเมนของ got go dot th เป็นเว็บไซต์ของหน่วยรัฐในประเทศไทย โดย go คือ Government หมายถึงรัฐบาล th คือ Thailand หมายถึงประเทศไทย ตัวอย่าง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช คือกระทรวงศึกษาธิการ หรือไม่ก็ อาร์ ดี อี อาร์ ดี เอส อี อาร์ วี อี อาร์ ดอท อาร์ ดี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช กรมสรรพสานกรมโทษค่ะ กรมสรรพากร ส่วนนามสกุล .ac .th เป็นเว็บไซต์ทางการศึกษา ก็ตัวอย่างเช่น เว็บไซต์ของมหาลัยจุฬา เว็บไซต์ของรามคำแหง เป็นต้น โดเมนเนมของ .or .th เป็นเว็บไซต์ที่ไม่หวังผลกำไร โดยก็จะมีของเช่น เว็บไซต์ของสภากาชาด เว็บไซต์ของธนาคารชาติแห่งประเทศไทย โดเมนเนมอีกตัวนึงก็คือ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เป็นเว็บไซต์ทางการค้า ตัวอย่างเช่น การไฟฟ้าภูมิภาค กับโรงรับจำนำ สอง ผู้เขียน การพิจารณาชื่อผู้เขียน เช่น ถ้าผู้เขียนเป็นผู้เชี่ยวชาญ หรือเป็นที่ยอมรับ ข้อมูลย่อมมีความน่าเชื่อถือมากกว่าบุคคลทั่วไป สาม วันที่เผยแพร่ของข้อมูล การพิจารณาวันที่เผยแพร่ข้อมูลจะทำให้ทราบ ว่าข้อมูล ที่มีความทันสมัย หรือเป็นปัจจุบันหรือไม่ สี่ การอ้างอิง การพิจารณาการอ้างอิงของแหล่งข้อมูล หรือการอ้างอิงผู้เขียน จะช่วยให้สามารถพิจารณาความน่าเชื่อถือของผู้ของข้อมูลได้ง่ายขึ้น หนึ่งจุดสาม การทำรายงานหรือการนำเสนอข้อมูล การทำรายงานหรือการนำเสนอข้อมูล สามารถดำเนินการได้ดังนี้ หนึ่ง เลือกข้อมูล เมื่อได้ข้อมูลที่ต้องการจากเว็บไซต์ต่างๆ จะต้องนำเนื้อหามาพิจารณาและเปรียบเทียบ แล้วเลือกข้อมูล ที่มีความสอดคล้องและสัมพันธ์กัน สอง เรียบเรียงข้อมูล เป็นการนำเอาข้อมูลมาเรียบเรียงสรุปเป็นภาษาของตนเอง ให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายและวิธีการดำเนิน วิธีการนำเสนอ สาม นำเสนอข้อมูล สามารถนำเสนอได้หลายรูปแบบ เช่น บทความ บทความกึ่งตาราง ตาราง กราฟ แผนภูมิ เป็นต้น อ๋อ นี่ภาระงานของลูกๆ วันนี้นะจ๊ะ ทำแบบฝึกหัด ที่ สามจุดสาม หน้าที่ หกสิบเก้า แล้วก็พีเทสหน้าที่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็ทำแบบฝึกหัดตอนที่สอง หน้าที่ เจ็ดสิบสอง ถึงหน้า เจ็ดสิบสาม จ้า อ่าเราจะมาเฉลยแบบฝึกหัด อ่าแบบฝึกหัดที่ สามจุดสาม ค้นหาภาพชายทะเลเขาหลัก จาก อินเทอร์เน็ต พิมพ์ภาพ และติดลงในกรอบพร้อมสรุป ข้อมูลจากข้อความ ในแบบฝึกหัดที่ สามจุดสอง ตามประเด็นที่กำหนด ให้และลงในช่องว่าง จากภาพไม่รู้หาได้เลยนะจ๊ะในอินเทอร์เน็ต แล้วมาติดแปะนะ เขาถามว่าสถานที่ตั้งอยู่จังหวัดพังงาจากจุดเด่นของคือน้ำทะเลใส แล้วก็บรรยากาศเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว ร่มรื่นด้วยต้นสน สถานที่สำคัญก็คือศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ฤดูก็จะเป็นมีจะมีฤดูร้อนกับฤดูฝน ฤดูร้อนอยู่ในช่วงมกราถึงเมษา ส่วนฤดูฝนอยู่ในช่วงของพฤษภาและธันวาจ้า ในพิเทศที่พิเทศสามหน้าที่เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเอ็ดนะจ๊ะ ลูกๆลองทำแล้วทำได้หรือเปล่าอยู่นั้นวันนี้พี่ก็จะมาเฉลย ให้นะจ๊ะ หนึ่งข้อมูลใด กล่าวถึงความหมายของอินเทอร์เน็ต ที่ถูกต้องที่สุด ข้อนี้ตอบกอไก่จ้ะเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่มีขนาดใหญ่ ครอบคลุมไปทั่วโลก สอง ข้อใดไม่ใช่บริการทางอินเทอร์เน็ตข้อนี้ตอบงองูจากไปรษณีย์ไทย สาม โปรแกรมในข้อมูลใดไม่สามารถ เข้าใช้บริการเว็บ Search Engine ได้ ก็คือคอควายจ้ะ Photoshop ใช้สำหรับแต่งภาพนะลูก สี่ ประเภทของไฟล์ข้อมูลในข้อใดเป็นไฟล์ประเภทรูปภาพ คือข้อที่ตอบขอไข่จ้ะ dot png จ้ะ ข้อที่ห้าจ้ะ Domain name จากเว็บไซต์ในข้อใดเป็นเว็บไซต์ของหน่วยงาน รัฐในประเทศไทย ข้อที่ตอบคอควายจ้ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ต่อจ้ะอ๋อข้อที่หก Domain name จากเว็บไซต์ ในข้อใดเป็นเว็บไซต์ทางการศึกษา ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช ยู แอล เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะจ๊ะ ข้อที่เจ็ดข้อใดเป็นประโยชน์ทางการพิจารณาประเภทของเว็บไซต์ตอบคอควายจ้ะเพื่อประเมินความน่าเชื่อถือ ข้อที่แปดข้อใดไม่ใช่ประโยชน์จากการกำหนด รายละเอียดในการสืบค้นข้อที่ตอบงองูจากข้อใดข้อมูลที่หลากหลายตามที่ต้องการ เก้า ข้อมูลในข้อใดมีความน่าเชื่อถือน้อยที่สุดตามหลัก ในการประเมินความน่าเชื่อถือ ข้อที่ตอบกอไก่ค่ะข้อมูลที่ถูกกล่าว ขานมาเป็นเวลา ข้อที่สิบข้อใดเรียงลำดับขั้นตอนการทำรายงานหรือนำเสนอข้อมูลได้ถูกต้องข้อที่ตอบคอควายจ้า เลือกข้อมูลแล้วก็เรียบเรียงข้อมูลและนำเสนอข้อมูลจ้า ที่เราแบบแบบฝึกหัดกันต่อในตอนที่สองในหน้าที่เจ็ดสิบสองถึงหน้าเจ็ดสิบสาม เอ่อ ข้อให้ลูก พิมพ์ข้อความจากเว็บไซต์ให้หาคำว่าการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล แล้วลูกสรุปโดยพอสังเขปนะจ๊ะ ยกตัวอย่างให้ก็มีก็หมายถึงข้อมูลข่าวสารที่ได้รับจาก สื่อต่างๆในชีวิตประจำวันเช่นอีเมลบล็อก และโปรแกรมสนทนา มีทั้งข้อมูลที่เชื่อถือได้และข้อมูลที่หลอกลวง ผู้รับข้อมูลต้องรู้จักใช้ข้อมูลอย่างมีวิจารณญาณตรวจสอบประเมินความถูกต้องของข้อมูล โดยพิจารณาได้จาก ผู้เผยแพร่ วันที่เผยแพร่ และอ้างอิงแหล่งข้อมูล การเลือกใช้แหล่งข้อมูลที่เหมาะที่ไม่เหมาะสม หรือมีการบิดเบือนอาจทำให้ข้อมูลสรุปที่ได้ผิดพลาดหรือชี้นำทางผิด นอกจากนี้อาจทำให้เกิดอันตรายและสร้างความเสียหายในรูปแบบต่างๆ ได้โดยหลักในการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล มันยังมีต่ออีกนะจ๊ะ แต่พี่จะสรุปให้เป็นพอสังเขปนะจ้ะตอนที่สองต่อนะจ๊ะ เว็บไซต์ที่ใช้ในการสืบค้นหาข้อมูลในสแกนในสแกนอิงก็คือ Google เว็บไซต์ที่เผยแพร่ข้อมูลคือเว็บไซต์ของ คูไอที ดอท คอม ประเภทของเว็บไซต์ที่เผยแพร่ข้อมูลคือเว็บไซต์การศึกษา ชื่อผู้เขียนหรือผู้เผยแพร่ข้อมูลคือคุณสุเมธ ชาแท่น วันที่เขียนหรือวันที่เผยแพร่ข้อมูลคือวันที่ สิบแปด ธันวาคม หกสอง แหล่งข้อมูลอ้างอิงข้อมูล คือคุณอาริยาการเก็บรวบรวมและสำรวจข้อมูล นักเรียนคิดว่าข้อมูลที่นักเรียนสืบค้นมามีความน่าเชื่อถือหรือไม่ เพราะเหตุใด มีความน่าเชื่อถือเพราะบอกชื่อผู้เขียน บอกบอกวันเวลาที่ลง ที่สำคัญก็คือมีแหล่งข้อมูลอ้างอิงด้วยจ้า